สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับแม่เปอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เช่นเดิมนะคะ เมื่อเรามาเจอกันจะเป็นในวิชาอะไรไปไม่ได้นะคะ นั่นก็คือคณิตศาสตร์พื้นฐานนั่นเองนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการบวกการลบน้ำหนักของสิ่งต่างๆนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมที่จะไปเรียนกับแม่เปหรือยังคะวันนี้ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยอ่ะเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะคะว่าการบวกกับการลบของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่เราจะเริ่มวันนี้ก็คือการบวกน้ำหนักนะ แต่ก่อนจะเรียนมาดูจุดประสงค์ของเราเช่นเคยค่ะ จุดประสงค์ของเราในเรื่องนี้เด็กๆจะสามารถตอบคำตอบนะคะ ของโจทย์การบวกที่เกี่ยวกับน้ำหนักจากกิโลกรัมและขีดและกิโลกรัมและกรัมได้นะคะ นอกจากการบวกแล้วยังเป็นการลบอีกนะ เด็กๆจะสามารถตอบคำตอบจากทั้งการบวกและการลบได้นั่นเองนะคะอ่าในการบวกที่บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดก่อนอ่าเรามาเริ่มจากกิโลกรัมและขีดก่อนนะ เราจะหาคำตอบและวิธีแสดงทำอ่ะแสดงวิธีทำอย่างไรคะ วิธีการนะคะมาดูค่ะ มีแนวคิดที่หนึ่งอ่าแนวคิดที่หนึ่งจากโจทย์ข้างบนนี้ โจทย์ข้างบนนี้คือน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม เจ็ด ขีด รวมกับ สี่ กิโลกรัม หนึ่ง ขีด จะเท่ากับเท่าไหร่คะ แนวคิดที่หนึ่งทำยังไงคะคนเก่ง นำหน่วยเดียวกันมารวมกันนะ หน่วยเดียวกันนะคะ มารวมกันนะคะ หน่วยเดียวกันคืออะไรคะ แม่เป็นหน่วยคืออะไร หน่วยของเราในที่นี้คือกิโลกรัมกับขีดนั่นเอง โอเคนะคะอ่ะมาดูค่ะ เขาเริ่มจาก เจ็ด ขีด รวมกับ หนึ่ง ขีด สิ่งที่เราได้คือ แปด ขีดนั่นเอง เยี่ยมมากๆเลย ต่อมาและ ห้า กิโลกรัม รวมกับ สี่ กิโลกรัม เราก็จะได้ เก้า กิโลกรัม ทีนี้เวลาเรามาตอบนะคะ เด็กๆขาดูนะ เวลาเขาบวกกันเนี่ยเขาเริ่มจากขีดก่อน เหตุผลที่เริ่มเริ่มจากขีดก่อน ถ้าเราบวกขีดแล้วมันเกินเป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราจะต้องปัดให้มันไปอยู่ในหลักกิโลกรัม เดี๋ยวมาดูกันข้างหน้านะคะ ว่าทำไมนะ ว่าทำไมอ่ะมาดูต่อกันก่อนค่ะ ดังนั้นเนี่ยบวกจากหลักน้อยกว่ามาหลักมากกว่านะ หน่วยน้อยกว่ามาบวกหลักที่เป็นหน่วยมากกว่านะคะ ขีดก่อนแล้วถึงจะมากิโลกรัม แต่เวลาตอบเราต้องตอบกิโลกรัมมาก่อนแล้วถึงจะไปขีด ดังนั้นเราจึงตอบเป็น เก้า กิโลกรัม แปด ขีดนั่นเองอ่าแล้วในขั้นตอนที่สองของเรานะคะ หรือแนวคิดที่สองของเรา การหาคำตอบโดยการตั้งบวกนั่นเอง ตั้งบวกของเรานะคะ เหมือนกับที่เราเคยทำในเรื่องการวัดความยาวเลย แต่เปลี่ยนหน่วยด้านบนเป็นกิโลกรัมกับขีดแทน โอเคนะ เปลี่ยนหน่วยด้านบนแทนนะคะ มาดูค่ะ สิ่งแรกที่หนูต้องทำวางกิโลกรัมก่อน วางขีดต่อมานะคะ นี่คือหน่วยที่เราต้องใช้ เสร็จแล้วใส่โจทย์ไปค่ะ ห้า กิโลกรัม ห้า อยู่ตรงกิโลกรัมก็ใส่ให้ตรง เจ็ด ขีดก็ใส่ตรงขีดแค่นั้นเอง รวมกับนำไป บวกค่ะอ่าสี่กิโลกรัมอ่าสี่ใส่ตรงกิโลกรัมหนึ่งขีดใส่ตรงขีดแค่นั้นเองเสร็จแล้ววิธีการของเด็กๆคือบวกทีละหน่วยเริ่มจากหน่วยขวามือก่อนนั่นคือหน่วยที่น้อยที่สุดคือขีด ขีดเจ็ดบวกหนึ่งคือ แปดขีดเก่งมากค่ะเสร็จแล้วกิโลกรัมค่ะห้าบวกสี่ได้เก้าค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราเป็นเก้ากิโลกรัม แปดขีดนะคะอย่าลืมตอบเป็นตัวเลขไทยนะเสร็จแล้วเรามาลองบวกน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมและกรัมบ้างนะคะลองมาบวกและบอกน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมและกรัมบ้างเมื่อกี้เป็นกิโลกรัมและขีดนะอ่ะกรัมกับขีดนะคะเขามีความสัมพันธ์กันยังไงจำได้ไหมเอ่ยอ่ะมาดูที่ข้อนี้หน่อยแนวคิดที่หนึ่งคือนำหน่วยเดียวกันมารวมกันก่อนใช่ไหมข้อนี้น้ำหนักสิบห้ากิโลกรัมสี่ร้อยกรัมกับสี่กิโลกรัมหกร้อยกรัมรวมกันเป็นเท่าไหร่รวมกันเป็นเท่าไหร่นะคะเอาหน่วยเดียวกันมารวมกันก่อนอ่ะหน่วยแรกนะคะคือหน่วยที่น้อยก่อนนั่นก็คือกรัมนะคะอ่าสี่ร้อยกรัมรวมกับหกร้อยกรัมเด็กๆได้เท่าไหร่คะสี่ร้อยบวกหกร้อยบวกง่ายๆเอาสี่บวกหกค่ะแล้วค่อยเติมศูนย์อีกสองตัวเป็น หนึ่งพัน กรัมเก่งมากๆเลยนะคะหรือ หนึ่งพัน กรัมเราได้เท่าไหร่แล้วจำได้ไหมคะ หนึ่งพัน กรัมจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ เก่งมากหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะเห็นไหมนี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมต้องใช้หน่วยน้อยกว่ามาบวกก่อนเดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะคะ อ่ะต่อมาเมื่อเริ่มหน่วยกรัมแล้วไปหน่วยกิโลกรัมสิบห้ากิโลกรัมรวมกับสี่กิโลกรัมเราจะได้ สิบเก้ากิโลกรัมนั่นเองแล้วทีนี้เด็กๆดูนะคะตรงกรัมของเราเนี่ยเราไม่ได้บวกแล้วเราได้กรัมอย่างเดียวนะเราแปลงความหมายได้คืออีกหนึ่งกิโลกรัมดังนั้นเราจึงนำมารวมกับสิบเก้ากิโลกรัมที่เรามีอยู่นะคะเห็นไหมสิบเก้ากิโลกรัมที่เรามีอยู่ไปบวกกับหนึ่งกิโลกรัมที่เราได้มาจึงกลายเป็นยี่สิบกิโลกรัมดังนั้นตอบเลยค่ะน้ำหนักทั้งหมดเป็นยี่สิบกิโลกรัมอ่าส่วนแนวคิดที่สองเหมือนกันนะคะตั้งหน่วยด้านบนไว้ก่อนกิโลกรัมกรัมนะคะตั้งไว้ก่อนเสร็จแล้ววางเลขให้ตรงหน่วยแค่นั้นเองนะคะตามตัวอย่างเลยอ่ะมาเริ่มบวกจากหน่วยด้านขวามือก่อนนะคะนั่นก็คือสี่ร้อยบวกหกร้อยค่ะสี่ร้อยบวกหกร้อยได้เท่าไหร่คะด้วยความรวดเร็ว หนึ่งพัน นั่นเองอ่าแล้วกิโลกรัมสิบห้าบวกสี่ก็ได้สิบเก้าแต่เอ๊ะกรัมของเราได้ตั้ง หนึ่งพัน จำได้ไหมเอ่ย หนึ่งพัน คือเท่าไหร่นะคะคือหนึ่งกิโลกรัมดังนั้นเมื่อมันได้ตั้งหนึ่งกิโลกรัมเราควรจะเอาหนึ่งกิโลกรัมตรงนี้ไปทำไมคะ ย้ายไปใส่หลักกิโลกรัมนั่นเองเพราะฉะนั้นจากสิบเก้าที่มีอยู่บวกอีกหนึ่งกิโลกรัมเราก็จะได้ยี่สิบส่วนตรงกรัมใช้ไปแล้วค่ะเหลือศูนย์นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบน้ำหนักทั้งหมด เป็น ยี่สิบ กิโลกรัมนะ เอามาดูผลบวกของโจทย์การบวกน้ำหนักนะคะ ที่มีกิโลกรัมเป็นขีดและก็กิโลกรัมเป็นกรัมนะคะ จะทำโดยนำน้ำหนักที่เป็นหน่วยเดียวกันก่อนมาบวกกันก่อนเสมอนะคะ โดยเริ่มจากหน่วยเล็กก่อนแล้วค่อยไปหน่วยใหญ่นะ เวลาบวกนะคะ แต่ถ้าจะตั้งบวก ตั้งเป็นปกติเลยค่ะ หน่วยใหญ่อยู่ซ้ายมือหน่วยเล็กอยู่ขวามือสุดนะคะ เอาโจทย์ใส่ให้ตรงหน่วยแล้วจากนั้นบวกกันไม่ยากค่ะ มาลองดูกันเลย ข้อหนึ่ง น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม สองขีด รวมกับรวมคือทำอะไรนะคะ เก่งมาก รวมกับ สามสิบสอง กิโลกรัม ห้าขีด อ่ะ แนวทางที่หนึ่งของเรา แนวคิดที่หนึ่งคือนำหน่วยเดียวกันมารวมกัน โดยเริ่มจากหน่วยน้อยก่อนนะ หน่วยน้อยคือขีด ขีดน้อยกว่ากิโลกรัมนะคะ เป็น สอง ขีดรวมกับ ห้า ขีด เด็กๆจะได้ เจ็ด ขีด เก่งมากเลยค่ะ และ มากิโลกรัมต่อเลย เป็น สี่สิบห้า กิโลกรัม รวมกับ สามสิบสอง กิโลกรัม เด็กๆจะได้ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ทีนี้ค่อยนำ เจ็ด ขีดกับ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมมาตอบ แต่เวลาตอบต้องเอาหน่วยใหญ่ขึ้นก่อนนะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะได้ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม เจ็ด ขีดนั่นเอง ตามทันไหมคะ ทันใช่ไหม เก่งมากๆเลย ใครไม่ทันนะคะ สามารถย้อนดูได้ตลอดเวลาเลย แนวคิดที่สองของเราเป็นการบวกแบบแนวตั้ง ถ้าขึ้นว่าบวกแนวแนวตั้งเมื่อไหร่เด็กๆต้องใส่หน่วยด้าน บนนะคะ เด็กๆต้องใส่หน่วยด้านบนนั่นคือกิโลกรัมและกรัมตามลำดับเลยนะคะ เวลาบวกเวลาลบเช่นเดียวกันเริ่มจากขวามือก่อนทุกครั้งนะคะ ในที่นี้คือสองบวกห้าคำตอบคือ เจ็ด เก่งมากๆ ต่อมา สี่สิบห้าบวกสามสิบสอง คำตอบคือ เจ็ดสิบเจ็ด เห็นไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราก็จะเริ่มตอบจากหลักซ้ายสุดนั่นคือ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม เจ็ด ขีด แค่นั้นเอง อ่า นั่นคือการลบไปแล้วนะคะ ผ่านไปแล้ว ต่อมาเรามาเจอ อ่า โทษที เราผ่านการบวกไปแล้วใช่ไหม เรามาเริ่มกันที่การลบบ้างดีกว่า อ่า ก่อนจะไปเริ่มที่การลบเด็กๆต้องมาทบทวนการลบน้ำหนักที่มีหน่วยเดียวกันก่อน อ่า เรามาทบทวนก่อนนะ สิบ กิโลกรัมจะมากกว่า สอง กิโลกรัมอยู่กี่กิโลกรัม คำว่ามากกว่าไม่ได้หมายความว่าเอาไปบวกเสมอไป ถ้าถามมากกว่าน้อยกว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่ หาค่าความต่างแม่เปเคยสอนไปแล้ว ให้เด็กๆนำไป ลบอย่างเดียวค่ะ เยี่ยมมากนะคะ เพราะฉะนั้นเจอคำว่ามากกว่าไม่ใช่เอาไปบวกนะ ไม่ใช่ไปบวกนะ พยายามหาคำตอบของเขาให้ได้ว่าโจทย์ต้องการอะไร ถ้าต้องการรู้ว่ามันห่างกันเท่าไหร่ มากกว่ากันเท่าไหร่ น้อยกว่ากันเท่าไหร่ ต่างกว่ากันอยู่เท่าไหร่ นั่นคือหาค่าความต่างต้องเอาไปลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ สิบลบสอง เราจะเหลือ แปด กิโลกรัม เยี่ยมมากนะคะ ต่อมาทบทวนต่อไป ยี่สิบเจ็ด ขีดน้อยกว่า สามสิบ ขีดอยู่กี่ขีดเห็นไหมคะ หาค่าความต่างระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบ ค่ะ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่คะ คำตอบคือ สาม ขีดนั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลย อ้าว ห้าร้อย กรัมบ้าง ห้าร้อย กรัมจะมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กรัม อยู่กี่กรัมคะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ หาค่าความต่างใช่ไหมคะ อ่า มากกว่าอยู่ สองร้อยห้าสิบ กรัม เยี่ยมมากๆเลยที่รัก อ่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราจะเริ่มมาหาคำตอบของการลบมั่งนะคะ โดยเป็นกิโลกรัมและขีด และกิโลกรัมและกรัมทั้งคู่พร้อมๆกันไปเลยนะคะ อ่ะ หาคำตอบของโจทย์การลบโดยบอกวิธีคิดและเขียนแสดงวิธีทำ แน่นอนเราเรียนวิธีคิดหรือแนวคิดไปสองวิธี มาดูที่วิธีแรกก่อนนะคะ โจทย์บอกว่าน้ำหนัก สิบแปด กิโลกรัม หก ขีดมากกว่า สิบสอง กิโลกรัม สี่ ขีดอยู่เท่าไหร่ มากกว่าหาค่าความต่างอยากรู้ว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะ แสดงว่าข้อนี้นำไปลบแน่นอน อ่า แนวคิดคือเริ่มจากการเอาหน่วยเดียวกันมาลบกันนั่นเอง ข้อนี้คือเอา หก ขีดลบด้วย สี่ ขีด ต้องเริ่มจากหน่วยน้อยก่อนนะ จะเหลือเท่าไหร่คะ สอง ขีดนั่นเองเสร็จแล้วหน่วยน้อยๆ เสร็จแล้วคือขีด ต่อไปหน่วยใหญ่ๆของเราบ้างค่ะ คือ สิบแปด กิโลกรัม ลบด้วย สิบสอง กิโลกรัม จะเหลือ เก่งมาก หก กิโลกรัมนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะเอามาตอบถ้าเป็นแนวคิดที่หนึ่งเนี่ย เราต้องเอาหลักมากกว่า อ่ะ หน่วยที่มากกว่าใหญ่กว่าเป็นการตอบ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตอบว่า หก กิโลกรัม สอง ขีด ไม่ใช่ สอง ขีด หก กิโลกรัม อ่า เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ เก่งมากๆเลยลูกขา อ่ะ มาดูแนวคิดที่สองบ้าง แนวคิดที่สองเหมือนกับการบวกเลยค่ะ ลบกับบวกเหมือนกันคือ ตั้งหน่วยด้านบนไว้รอก่อน นั่นคือกิโลกรัมกับขีด แล้วจากนั้นนำตัวเลขที่โจทย์มาใส่ให้ตรงกับหน่วยของตัวเอง นั่นก็คือ สิบแปด กิโลกรัม หก ขีด เห็นไหมคะ และหก อ่ะ สิบสอง กิโลกรัม สี่ ขีด จากนั้นเริ่มลบจากหน่วยด้านขวามือสุดก่อนหกลบสี่เราจะเหลือ สอง ขีดแน่และกิโลกรัมล่ะคะ สิบแปด ลบ สิบสอง เราจะเหลือ หก กิโลกรัม เห็นไหมคะ แต่เวลาตอบต้องเริ่มตอบจากซ้ายมือก่อนนะคะ นั่นก็คือ หก กิโลกรัม สอง ขีดนั่นเอง อ่า พอจะเข้าใจกันไหมคะ พอจะเข้าใจไหม มาดูที่ข้อสองสิ อ่า เราไม่คิดและแนวคิดที่หนึ่งพอแล้วนะคะ เรารู้แล้วนะคะ เรามาคิดแนวคิดที่สองดีกว่า ได้เรียนรู้เร็วกว่านะคะ เด็กๆจะใช้วิธีนี้มากกว่าวิธีแรกแน่นอน น้ำหนัก เก้า กิโลกรัม สาม ขีด น้อยกว่า สามสิบสี่ กิโลกรัม สอง ขีด อยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่คะ อ่ะ มาดูขีดของเราก่อน ขีดคือสองลบด้วยสามโดยปกติสองมันน้อยกว่าสามลบได้ไหมคนเก่ง ลบไม่ได้ดังนั้นเหมือนเดิมต้องไปขอของใครมากิโลกรัมกิโลกรัมมีอยู่กี่กิโลกรัมสามสิบสี่แต่เมื่อไปขอหรือไปยืมเขามาเนี่ยไม่ได้ไปยืมมาแค่หนึ่งนะ หนึ่งก็จริงแต่เป็นหนึ่งกิโลกรัมแต่เขาคือหน่วยกิโลกรัมพอเอามายืมใส่ตัวเองตัวเองคือขีดเราจะใส่กิโลกรัมกับขีดบวกกันได้ไหม no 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 นะคะไม่ได้เราจะต้องแปลงหนึ่งกิโลกรัมที่เราไปยืมหรือขอมาเนี่ยให้เป็นขีดก่อน ความหมายคือหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ สิบขีดเก่งมากอ่าเมื่อเราทราบแล้วเรามายืมสามสิบสี่เลยค่ะสามสิบสี่ถูกยืมไปหนึ่งกิโลก็จะเหลือสามสิบสามกิโลขีดตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบสองขีดอย่างที่เราอธิบายไปแล้วข้างต้นเมื่อกี้นี้เองเลยนะคะว่าเราไปยืมมาหนึ่งกิโลกรัม แต่เราจะนำหนึ่งมาบวกกับสองเป็นสามขีดไม่ได้เพราะอันนั้นคือหน่วยกิโลกรัม เอามาใส่ในหน่วยขีดเราต้องแปลงกิโลกรัมให้เป็นขีดค่ะหนึ่งกิโลกรัมที่เราไปขอเข้ามาเท่ากับกี่ขีดคะมีค่าเท่ากับกี่ขีด สิบขีดจึงจับสิบบวกสองจึงกลายเป็นสิบสองขีดแบบนี้โอเคไหมคะเสร็จแล้วลบกันได้หรือยัง ลบได้แล้วนะคะสิบสองลบสามเราจะเหลือ เก้าขีดค่ะกิโลกรัมค่ะสามสิบสามลบเก้าเราจะเหลือยี่สิบสี่กิโลกรัมคำตอบที่เราได้คือยี่สิบสี่กิโลกรัมเก้าขีดเย่ อ่ะหลังจากนั้นเราลองมาลบน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมและขีดหรือกิโลกรัมและกรัมโดยนำน้ำหนักที่เป็นหน่วยเดียวกันมาลบกันก่อนนะคะอ่าข้อนี้นะคะน้ำหนักยี่สิบแปดกิโลกรัมสี่ขีดมากกว่าสิบเก้ากิโลกรัมเจ็ดขีดอยู่เท่าไหร่มากกว่าหาค่าความต่างค่ะใส่ตัวเลขให้ตรงหลักด้านบนเท่านั้นชิวๆไม่มีอะไรยากค่ะมาเริ่มลบที่ขีดกันก่อนดีกว่า ขีดมีอยู่สี่ลบด้วยเจ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะสี่มีค่าน้อยกว่าเจ็ดอ่าเมื่อขีดไม่ได้มาดูที่กิโลกรัมกิโลกรัมมีอยู่ยี่สิบแปดอ่าฉันเห็นแล้วฉันคิดออกแล้วปิ๊งไอเดียฉันเนี่ยคือขีดฉันควรจะเดินไปขอเขาหรือยืมเขาดีไหม อ่าเราต้องไปยืมเขามานะคะหรือขอเขามานั่นเองนะคะเพราะเราไม่เคยคืนเลยใช่ไหมอ่าเรามีอยู่ยี่สิบแปดถูกเขายืมไปหักนิ้วลงนะคะเมื่อเราชูไม่ได้เราก็แค่ถอยหลังลงไปหนึ่งครั้งจากยี่สิบแปดถอยหลังไปหนึ่งก็จะเหลือ ยี่สิบเจ็ดนั่นเอง นะคะขีดไปยืมมาหนึ่งกิโลกรัมนะไม่ใช่หนึ่งขีดหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีด สิบขีดเก่งมากจึงค่อยเอาสิบบวกกับของเดิมที่มีอยู่คือสี่รวมเป็นสิบสี่แบบนี้นะคะแบบนี้เลยเสร็จแล้วลบได้หรือยังคะ ลบได้แล้วนะคะ สิบสี่ลบเจ็ดเราจะเหลือ เจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ดลบสิบเก้าเราจะเหลือ แปด นั่นเอง โอ้ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอบเป็นตัวเลขไทย แปด กิโลกรัม เจ็ด ขีดแบบนี้ อ่า มาดูที่ข้อสองก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดนะคะ น้ำหนัก สาม กิโลกรัม สามร้อย กรัม น้อยกว่า แปด กิโลกรัมครึ่ง โอ๊ย แปด กิโลกรัมครึ่ง ครึ่งหนึ่งคือ ห้า แต่ในที่นี้เป็นกรัม ไม่ใช่ขีด ถ้าเป็นขีดคือ ห้า ค่ะ ถูกต้อง แต่ในที่นี้เป็นกรัม ดังนั้นครึ่งของกรัมคือเท่าไหร่ จาก หนึ่งพัน ครึ่งหนึ่งคือ เยี่ยมมากเลย คือ ห้าร้อย นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ นำมาใส่นะคะ นำมาใส่ อ่า ด้านบนให้ตรงกับกิโลกรัม ให้ตรงกับกรัมแค่นั้นเอง อ่ะ แปด กิโลกรัม ห้าร้อย เอ๊ะ เด็กๆสังเกตไหม ทำไมเขาเอา แปด กิโลกรัมขึ้นก่อน เพราะอะไรคะ ได้ยินแว่วๆมานะ เก่งมากเด็กๆคะ เพราะว่า เวลาเราลบตัวตั้งจะต้องมากกว่าเสมอ โอเคนะคะ เราถึงสลับโจทย์เอา แปด กิโลกรัมครึ่งขึ้นก่อน ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ แต่ถ้าเด็กยังฝืนเอา สาม กิโลกรัม สามร้อย กรัมขึ้นแล้วลบด้วย แปด กิโลกรัม ผิดค่ะ เห็นยังไงก็ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลบต้องมีสติ อ่า ข้อนี้นะคะ เลยกลายเป็น แปด กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม เอ๊ะ ห้าร้อย กรัมมาจากอะไรคะ มาจากครึ่งหนึ่งของกิโลกรัมนะคะ อ่า แล้วลบกับ สาม กิโลกรัม สามร้อย กรัม ห้าร้อย ลบ สามร้อย เลยค่ะ ทีเดียวด้วยความรวดเร็วค่ะคนเก่ง สองร้อย นั่นเอง แปด ลบ สาม จะเหลือ ห้า นั่นเอง เวลาตอบตอบให้ตรงกับหลักด้านบนนะคะ นั่นก็คือ ห้า กิโลกรัม สองร้อย กรัม พอจะได้ไหมคะ พอจะได้ไหม อ่า ถ้าได้แล้วลองมาเช็คแบบฝึกหัดกันสิคะว่าเด็กๆเนี่ย เวริกูจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดของการบวกนะคะ อ่า ข้อนี้ไม่ได้เป็นโจทย์ปัญหานะคะ เป็นโจทย์คณิตศาสตร์ปกตินะคะ ขึ้นกิโลกรัมขีดไว้ด้านบนเรียบร้อยนะคะ ใส่ สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีดไว้เรียบร้อย และบวกกับ สอง กิโลกรัม สี่ ขีดเรียบร้อยนะคะ เวลาจะดำเนินการต้องเริ่มจาก ขีดก่อน ห้าบวกสี่เราได้ เก้า นั่นเองนะคะ สิบสามบวกสอง หรือจะเอา สามบวกสอง ก่อนได้ ห้า หนึ่ง ไม่มีตัวบวกดึงลงมา จริงๆเราโตขนาดนี้เราเรียนผ่านเรื่องบวกลบมาแล้ว เราสามารถบวกและตอบได้เลยนะคะ ว่าคือ สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบว่า สิบห้า กิโลกรัม เก้า ขีด เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อมาที่ข้อสองค่ะอ่า เห็นไหม ใส่กิโลกรัมกับขีดไว้เหมือนเดิมนะคะ อ่า แล้วค่อยใส่ตัวเลขให้ตรง นั่นก็คือ สิบเอ็ด กิโลกรัม หนึ่ง ขีด บวกกับ สิบเจ็ด กิโลกรัม ห้า ขีด เวลาบวกบวกทีละหน่วยนะคะ เริ่มจากหน่วยน้อย หนึ่ง บวกห้า เราก็จะได้ หก อ่า สิบเอ็ด บวก สิบแปด นะคะ เหลือ หนึ่ง บวกเจ็ด ก็จะได้ แปด นะ และสุดท้ายหลักสิบของเรา หนึ่ง บวกหนึ่ง ได้ สอง เวลาตอบตอบว่า ยี่สิบแปด กิโลกรัม หก ขีดนะเยี่ยมมากๆเลย มาดูที่ข้อสุดท้ายของการบวกค่ะ น้ำหนัก สิบสาม กิโลกรัม หก ขีด รวมกับ ยี่สิบห้า กิโลกรัม เจ็ด ขีด เท่ากับเท่าไหร่ ใช้คำว่ารวมกับแสดงว่านำไปบวกนะคะ ยังไม่ได้ถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหาค่าความต่างยัง เพราะฉะนั้นต้องนำไปบวกนะคะ เห็นไหม เอา สิบสาม ใส่ให้ตรงกับกิโลกรัม หก ให้ตรงกับขีด ยี่สิบห้า ให้ตรงกับกิโลกรัม เจ็ด ให้ตรงกับขีด แค่นี้ก็สบายบือแล้วค่ะ นะ สามารถบวกได้เลย อ้าว มาเริ่มที่ขีดก่อน หก บวก เจ็ด เราจะได้ ต้องเร็วแล้วนะ เก่งมาก คือ สิบสาม นะคะ ใส่ติดไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาบวกกิโลกรัม สิบสาม บวก ยี่สิบห้า หรือจะเอา สาม บวก ห้า ดีคะ สาม บวก ห้า ก่อนนะคะ ใจเย็นๆได้ แปด เสร็จแล้วบวกหลักสิบ หนึ่ง บวก สอง ได้ สาม นะคะ ทีนี้หรือ หรือยังไง หรือเกิดมาในที่นี้แสดงว่ามีตัวเลขที่เกินอยู่หนึ่งอันดับ นั่นก็คือเลขอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก นึกออกไหมคะ เห็นหรือยัง อ่า นั่นก็คือ สิบสาม ตัวนี้นั่นเองนะคะ นะ สิบสาม ขีดมันได้เท่ากับกี่กิโลกรัมแล้วคะ อ่า ได้เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เพราะ สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เราย้ายไปให้ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เก่งมากๆ จากขีดของเราตรงนี้เมื่อย้ายไปแล้ว สิบ ขีด เราจะเหลือ สาม ขีดนั่นเอง อ่า ส่วนกิโลกรัมของเราจาก สามสิบแปด บวกอีกหนึ่งก็จะกลายเป็น สามสิบเก้า เวลาตอบนะคะ ถ้ามีตัวหนังสือด้านบนแบบนี้นะคะ ให้ตอบนะคะ ทวนคำถามนั่นก็คือ อ่ะจริงๆนะคะ น้ำหนักนะคะ อาจจะบอกน้ำหนักนะคะ รวมกันเท่ากับ สามสิบเก้า กิโลกรัม สาม ขีดแบบนั้นนะคะอ่ะหรือถ้าสมมุติว่าในเวลาสอบรีบร้อนกลัวไม่ทันเขียนลงไปได้เลย ครูเปอนุโลมนะคะ เป็น สามสิบเก้า กิโลกรัม สาม ขีดอ่าเมื่อการบวกโหเบเบค่ะแม่เปง่ายมียากกว่านี้ไหมคะ มาลองดูการลบกันบ้างอ่าไหวเปล่า มาลองดูการลบนะคะ ที่ข้อแรกค่ะ เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบนะคะ ต้องใส่หน่วยด้านบนคาไว้ก่อนเสมอนะคะ ในข้อนี้คือ สามสิบสี่ กิโลกรัม แปด ขีด ลบกับ ห้า กิโลกรัม สาม ขีด เวลาลบเริ่มจากหลักน้อยกว่านะคะ นั่นก็คือหลักน้อยกว่าหรือหน่วยน้อยกว่านั่นก็คือขีด ขีดของเราคือ แปด ลบ สาม คำตอบเราจะเหลือ ห้า นะคะ ต่อมากิโลกรัม สามสิบสี่ ลบ ห้า ค่ะ ลบด้วยความรวดเร็วค่ะ จะลบในใจหรือกระดาษทดก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบคือ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ เวลาตอบตอบจากข้างซ้ายมือมาก่อนนั่นก็คือ ยี่สิบเก้า กิโลกรัม ห้า ขีด นะคะ พอไหวไหมจ๊ะ มาดูที่ข้อต่อไป นะคะ เห็นไหมใส่กิโลกรัมกับขีดรอไว้เลยนะคะ แล้วใส่ตัวเลขตาม เป็น ยี่สิบหก กิโลกรัม เจ็ด ขีดนะคะ ลบกับ สิบสี่ กิโลกรัม สาม ขีด เวลาลบดูที่ขีดเป็นอันดับแรกค่ะ เจ็ด ลบ สาม เหลือกี่ขีดคะ สี่ขีดเก่งมากและกิโลกรัมของเรา ยี่สิบหกลบสิบสี่ หรือจะเอาหกลบสี่ก่อนก็จะเหลือสองนะ หกลบสี่เหลือสองนะคะ แล้วมาดูที่หลักสิบ สองลบหนึ่งก็จะเหลือหนึ่ง เวลาตอบนะคะ ก็คือ สิบสอง กิโลกรัม สี่ขีด ไหวไหมจ๊ะวัยรุ่นมาเจอกันที่ข้อสุดท้ายก่อนเราจะจากกันไปสำหรับวันนี้นะคะ น้ำหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม หกขีด มากกว่า สิบห้า กิโลกรัม เก้าขีดอยู่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเด็กๆเห็นแล้วอาจจะเห็นว่าตัดตัด แต่ทีนี้เรามาทบทวนกันก่อนว่าตัดตัดอะไรออกไปบ้างนะคะ มาดูที่หน่วยขีดก่อน เวลาเราทำเราต้องเริ่มจากหลักหรือหน่วยที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ นั่นก็คือขีด กลายเป็นหกลบเก้า แต่ลบได้ไหมคะ เมื่อเก้ามากกว่าหก ไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องไปขอยืมกิโลกรัมไปให้ตัวเอง กิโลกรัมมีอยู่ ยี่สิบสี่ นะคะ หักนิ้วลงไปนิ้วมันจะไม่พอ เพราะฉะนั้นถอยหลังเอาค่ะ นะ หรือจะดูแค่หลักหน่วยก็ได้ มีอยู่สี่ ถอยหลังไปหักนิ้วลงหนึ่งนิ้วเหลือสาม เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ กิโลกรัมจะเหลือ ยี่สิบสาม นั่นเอง หกขีดก็จะกลายเป็น สิบหก เหตุผลเพราะว่าไปยืมมา หนึ่ง กิโลกรัม และ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีดนะคะ อ่า สิบหกลบเก้า เด็กๆสามารถลบด้วยความรวดเร็วได้หรือยังคะ คำตอบคือ คำตอบคือเท่าไหร่คะ เจ็ด นั่นเอง เห็นไหมคะ ด้านข้างเนี้ยครูเปจะเสนอบอกตลอดเลยนะว่า หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ สิบ ขีด จึงกลายเป็น สิบ บวก หก แล้วจึงเป็น สิบหก ด้านบนนะคะ ไม่ใช่ไปยืมมา หนึ่ง ใส่ หนึ่ง ด้านหน้าเลยแบบนั้นไม่ได้ ต้องรู้จักขั้นตอนว่ามันมาอย่างไรนะคะ เอาต่อมา ยี่สิบสาม ลบ สิบห้า เราจะเหลือ แปด นะคะ เวลาเราตอบดูจากหลักมากสุดก่อนเสมอแล้วไล่มาค่ะ คำตอบคือ แปด กิโลกรัม เจ็ด ขีดนั่นเอง เย้ วันนี้เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้สนุกกันไหมคะ อ่า เข้าใจกันหรือเปล่า เรียนรู้เรื่องกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้าแม่ไปพูดเร็วไปนะคะ หรืออธิบายเร็วไปเด็กๆสามารถกด stop แล้วย้อนดูได้เลยนะคะ อ่า หนูจะดูกี่ครั้งกี่รอบก็ได้นะคะ จนกว่าเด็กๆจะเข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้แม่เปคงต้องลาเด็กๆไปก่อน แล้วเราจะมาเจอแม่เปในคาบวิชาคณิตศาสตร์อะไรในครั้งต่อไปนะคะ มารอรับชมกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะคนเก่งแล้วเจอกันนะ